หน้าตาดูสดใสขึ้นจนถูกทัก ตอบชัดสถานะหัวใจยังโสดอยู่ไหม พีช พชรเปิดใจ ต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกซุปตาขวัญใจวัยทีนสำหรับพีช พชร จิราธิวัฒน์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาได้สักพักแล้ว มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามมากมาย ไม่ว่าจะเป็นละคร ภาพยนตร์ บอกเลยว่าฮอตสุดๆ ล่าสุด หนุ่มพีชก็ได้เปิดใจงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องใหม่ อีสานซอมบี้ ตอบชัดสถานะหัวใจตอนนี้โสดหรือไม่โสด มีคนคุยอยู่ไหม งานนี้เจ้าตัวถูกพี่ๆนักข่าวทักว่าสดใสขึ้นเพราะว่าหัวใจสดใสด้วยหรือเปล่า ซึ่งหนุ่มพีชก็ตอบกลับว่า ตอนนี้ก็สดใสดีเรื่อยๆอยู่แล้ว หัวใจเป็นใยเหล็ก เราก็เข้มแข็งขึ้น เวลาเราผ่านไปได้มันก็โอเค พร้อมเผยเรื่องการดูดวงด้านความรัก เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ดูเลย เพราะถ้าดูแล้วไม่ดีก็นอยเหมือนกัน ถ้าดีก็ดี ไม่ดีก็ไม่ดี ผมเลิกคาดหวัง คาดหวังไปก็ไม่มีประโยชน์ พอเราไปคาดหวังเยอะ ก็เหมือนไปยกเพดานสูงเกินไป มันก็ไม่แฟร์กับทุกคน เมื่อถามว่าตอนนี้มีเข้ามาบ้างหรือยัง หนุ่มพีชตอบกลับชัดๆว่าไม่บอก เมื่อถามต่อว่าเปิดใจไหม หนุ่มพีชยืนยันคำตอบเดิมว่าไม่บอก ให้ไปตื่นเต้นเอง บอกไปก็ไม่สนุกสิ เก็บไว้บ้าง เป็นเรื่องส่วนตัวบ้าง ให้สนุกในการหาเอาแล้วกัน